สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับแม็กดั๊มซิ่งจารัตนะครับ มาอัปเดต กระบะ TFR ครับ ทำสีครับเสี่ยเมย์ รถของพี่เขยครับ นี่ครับได้มือขัดสีมือฉมังมาครับ ส่งตรงจากตะมาดปวงนะครับนี่ กำลังขัดสีอยู่ครับ ช่างมิกครับนี่ กำลังลอกสีครับ ลอกสีเดิมออกครับ เพราะสีเดิมมันแตกนะครับ ถ้าไม่ลอกออกพ่นไปก็ไม่ติดเหมือนเดิมครับ ได้ไม่ถึงเดือนครับ เดี๋ยวก็ สีใหม่ก็ลอก ไม่ก็เป็นรอยแตกนะครับ เราต้องขัดสีเดิมออกก่อน นี่ สีเดิมเป็นสีแดงนะครับ นี่จะทำเป็นสีแดง มาด้านะครับ มาด้า2เริ่มขัดแล้วครับ นี่ฝั่งนี้ เจียสีออกหมดเลยครับ นี่จะยิงทรายให้มันเนียนนะครับฝั่งนี้ แล้วก็เคาะเคาะ โป้หน่อย น่าจะโอเคครับ ถังน้ำมัน ถังน้ำมันนี่ยิงทรายครับนี่ อันนี้ก็เตรียมพื้นนะครับ เตรียมพื้นยิงเกาะเหล็ก ยิงสีเกาะเหล็ก แล้วก็โป๊ครับ บางจุดนะครับ จุดไหนที่มันไม่เรียบก็โป๊ครับ เดี๋ยวไปดูช่างมิกครับ ช่างมิกขัด ช่างวันนี้จะเสร็จไหมช่าง จะเสร็จไหม
เฮ้ย
ทำไมไม่เสร็จ นี่ครับสีเกาะเหล็กมันจะเป็นออกสีนี้นะครับ มีหลายสีครับสีเกาะเหล็กแล้วแต่คนเลือกใช้ครับ มีเกาะเหล็กแล้วก็โป๊ครับ สีเดิม อูก่อนนะครับเขาโป๊หนามากเลยครับ ต้องขัดสีโป๊ออก เขาโป๊มาหนาเกินนะครับ ขัดได้เร็วอ่ะช่างมิก ตรงนี้ก็ต้องโป๊ครับ ต้องโป๊ เพิ่งเริ่มทำได้ประมาณ1อาทิตย์ครับ ได้แค่นี้นะครับ เพราะมันต้องลอกสีครับ ขัดสีออก นี่ อันนี้ก็ถอดกระบะออกนะครับ กระบะเดิมมันผุ อันนี้กระบะตัวใหม่ครับ ตัวใหม่ซื้อมา นี่ต้องเอามาเคาะทำสีใหม่นะครับ นี่กระบะตัวเก่ามันอยู่ตรงนี้นะ นี่ โอ้ นี่ครับมันผุแรงมากเลยครับ นี่ กระบะตัวเก่าครับมันผุ เจ้าของเลยซื้อกระบะมาใหม่นะครับ นี่ฝากระโปรงเซเมก็พ่นกลบรอยนะครับนี่ แล้วก็เหลือเก็บงานแล้วก็พ่นสีจริงครับ นี่นะพาไปดูแลกเกอร์ที่ใช้ครับ นี่ตัวนี้ครับนี่ แนะนำเลยครับฉ่ำมากครับ นิปปอนครับ แลกเกอร์ 2K ครับนิปปอน 9,600 ตัวนี้ฉ่ำมากครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตดีครับว่างานจะได้อะไรบ้างครับ จะเสร็จตรงไหนแล้วบ้างนะครับ